ครับผมนะครับก็ขอกราบว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับผมกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมมาส่งงานลูกค้านะครับผมนะครับก็ สี่ท่านนะครับผมวันนี้นะครับจัดส่งนะครับ อ่าก็มีทั้งหมด นะครับสี่ชุดนะครับที่จะส่งวันนี้นะครับผมนะครับก็มีตู้เปล่านะครับตัวนี้เลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จัดส่งนะครับผม จังหวัดสมุทรปราการนะครับตัวหกคูณเก้าตัวนี้นะครับผมนะครับเป็นมินินอนแต่ลูกค้าต้องการพบเป็นหกคูณเก้านะครับผมนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมนะครับ สีเขียวมิ้นท์นะครับเป็นชุดในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผมนะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับตัวนี้ก็ปกติก็เป็นชุดนะครับในราคานะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับแต่ลูกค้าเพิ่มสเปคตู้เป็นแปดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับก็จบไปในราคา แปดพันสามร้อย บาทนะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้เปล่านะครับจังหวัดตราดนะครับผมนะครับตัวนี้ครับผมเป็นงานดิบนะครับโอเคนะครับผมนะครับในชุด เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับก็ค่อนข้างที่จะเห็นรีวิวนะครับเยอะพอสมควรเลยนะครับเป็นแอมนะครับ คาร์ด เอ บี สี่ Channel นะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับผม เนี่ยครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะครับอุปกรณ์เหมือนกันนะครับตู้นั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นชุดราคาเดียวกันนะครับแตกต่างแค่ขนาดตู้และเสียงกลางนะครับผม มี switching หนึ่งตัวนะครับเป็นตัวจ่ายระบบไฟทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนเราก็จะติดตั้งพัดลมนะครับหนึ่งตัวนะครับเป็นพัดลมห้านิ้วนะครับพร้อมตะแกรงเหล็กเรียบร้อยนะครับกันสิ่งของนะครับกระแทกใบพัดลมนั่นเองนะครับผมด้านหลังนะครับก็จะเป็นปลั๊กแยกนะครับผมนะครับตู้เราทำให้ปลั๊กแยกทุกอย่างนะครับต่อปัจจุบันนี้นะครับผมนะครับปลั๊กแยกนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน็อตหูกระต่ายบวกลบนะครับที่เอาไว้ทำให้ลูกค้านะครับเอาไว้พ่วงต่อกับไฟสิบสองโวลต์นะครับต่อแบตเตอรี่นะครับสิบสี่โวลต์ลงมานะครับไม่ให้เกินสิบสองโวลต์นะครับต่ำกว่านั้นก็จะระบบไม่อาจจะไม่เสถียรเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล่นได้นะครับผมโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมระบบ pre เจ็ด band แยก sub นะครับ pre คาราโอเกะนะครับเล่นไมค์ได้สองช่องนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะรีวิวเยอะพอสมควรนะครับว่าเป็นชุดยอดนิยมก็ว่ากันไปนะครับ วัดโวลต์นะครับเครื่องเล่นบลูทูธนะครับ แล้วก็ Input นะครับผมนะครับตัวนี้เลยนะครับเอาไว้ ให้ลูกค้านะครับต่อพ่วงสัญญาณเข้านะครับผม รองรับสัญญาณจะเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับ แหลมคู่หนึ่งนะครับแปดนิ้วคู่หนึ่งนะครับในตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับในงบปัจจุบันนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผมแหลมนะครับ pre pre ไมค์บลูทูธอะไรต่างๆเหมือนกันหมดนะครับอุปกรณ์นะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงฟังตัวแปดนิ้วกันก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อากาศนี่โคตรร้อนเลยนะครับผมร้อนมาก โอเคมา
เด้อเอ้ยมาเจออยู่ข้าง
เพลงก็ผมฟังเป็นแนวรถแห่นะครับผมเพราะว่าเน้นนะครับไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับต้องขออภัยนะครับในการ test เสียงนะครับ
ไม่มีผู้แล้ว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 เลยแต่เอาให้พ่อซ้ำ เราเข้ามา ต้องจะดูอยู่ข้างทุ่ง ตะลุงน้องไม่เกิดสัญญาเจอบ่ บ่เห็นอาย พิเศษสุดๆพิเศษสาวโสดหน้าหน้าเวทีกันแล้วกันจ้ะ ทีมงานเสือแดงสู่เขาได้อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ สำหรับใครที่เมาแล้วกรุณาอย่าไปจองข้างหลังนะจ๊ะข้างหลังมีสาน้ำแล้วก็สิหัวสักกันยังกิน เอาน้องหอยน้องหอย เอาใจคนมาฟ้อนจ้ะ น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พนมพังบอกให้กันจากกัน งานแข่งเรือบ่น้องหอย งานแข่งเรือบ่น้องหอยนั่งเชียร์อยู่บนคนคอยพี่พายอยากไกลจังลา เรือลำชีมวนลายน้ำมังเฟพายทุกทุกลำ ให้ไปนี่ มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาเป็นแสนจะน้องไม่กล้าจะไปบอก เป็น กำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งวันกัน ถ้าให้แพ้ไปลองให้แม่แจกเด้อ อย่าสบตานึกให้เขามองเพลินเพลินอย่าสบตานึกให้เขามองเพลินเพลินดูกันเนินๆดูนานๆค่อยบอกกัน
โอเคครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมคุณภาพเสียงนะครับ การันตีนะครับผมความชัดเจนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองตัวนี้เลยนะครับผมนะครับขอเปิดอนุญาตนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟสีฟ้าทะเลนะครับหรือไอบูเช่นเดียวกันนะครับ เชื่อมบลูทูธเรียบร้อยนะครับผม
บอกบอกฝ่ายใจเชียร์คนหองของมาน้องพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อน้องพี่พายอย่าแพ้เด้อ ไอ้อย่าเพลออย่าเพลอจะเข้าแข่งขัน ไอ้อย่าเพลออย่าเพลอจะเข้าแข่งขันรวมแรงกันมันเป็นคนของเขาเอาต้องใจ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวสุดสวยด้านหน้าเวทีด้วยกันละกันจ้ะขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องฝั่งหลังผู้สุขสุข กระใจกับฟันกัน กระใจกับฟันกัน อยากกันเอาเมียคือเขามีคนตั้งหน้าเขาพาไอ้แน่ก็ใครได้ไม่เป็นเรื่องของพี่พี่ ไม่เป็น หากใจสองตีห่วงโอ้ แผ่นดินโก จี้หอยได้บอกผู้สาว ปาดบัดนี้ มาสิจำได้เนาะนักร้องบัดนี้ จีหอย เดี๋ยวขออนุญาตปรึกษากับอาจารย์นักดนตรีก่อนนะผู้สาวเด้อ ขั้นใดสิร้องให้ฟัง ขั้นร้องบ่ได้กะ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไปก่อนกันละกันค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขออนุญาตผ่านข้ามพ่อแม่พี่น้อง บางผลงานเพลงอาจสิจัดให้บ่ได้ทันที ทางทีมงานขออนุญาตจัดให้เป็นช่วงๆนะคะเนาะขอเตยจัดให้ในช่วงเตยขอวาไรตี้จัดให้ในช่วงวาไรตี้
โอเคครับผมนะครับ test เสียงครับคุณภาพเสียงสมบูรณ์นะครับใช้งานได้ปกติทุกตู้นะครับผมนะครับ ขอบพระคุณนะครับลูกค้านะครับผมนะครับที่เข้ามาสั่งทำนะครับ ยังไงก็ โทรศัพท์อาจจะสะดุดนะครับเพราะว่ามีความร้อนนะครับผมนะครับ โอ้ยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับถ้าคลิปนี้สะดุดนะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบในผลงานนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ